เจริญสุขสวัสดี มายังน้องพี่ทุกท่วนหน้า ประนมมือนั่งฟังเทศนา ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ปลุกกำลังใจให้เป็นพื้นฐาน หน้าที่การงานอย่าพานนายหนี ถึงไม่ก้าวหน้าก็ดีกว่าไม่มี ถึงไม่ก้าวหน้าก็ดีกว่าไม่มี ก้าวมั่นเนี่ยก้าวสำคัญ การจะก้าวหน้าก้าวกระโดดนั้นถ้ายังเป็นไปไม่ได้ ก้าวอยู่กับที่ก่อนค่อยๆก้าวไป ถึงไม่ก้าวหน้าก็ดีกว่าไม่มีเป็นห่วงน้องพี่ด้วยความจริงใจ ประหยัดอดออมถนอมทรัพย์สิน พออยู่พอกินพอมีพอใช้ พออยู่พอกินพอมีพอใช้ ยึดมั่นสันโดษพ้นโทษพ้นภัย มันฝึกฝืนใจในความพอดี ฝืนใจในความพอดีให้มันพอดีกับตัวเรากับสังคม อะไรไม่พอดีมันก็ไม่ดีทั้งนั้นขยับขยาย เคลื่อนย้ายให้มันพอดี คำว่าพอดีมากมีความหมาย พอจับเงินจ่ายคิดให้ถ้วนที คิดซะก่อน ต้องหัดกระทำบัญน้ำบัญชีอย่าให้เป็นหนี้บัญชีตัวแดง รับซ้ายจ่ายขวาตรวจตราพิเคราะห์ รับซ้ายจ่ายขวามาตรวจตราพิเคราะห์ จ่ายแต่พอเหมาะจะไม่แสลง ถ้าหลงสินค้าราคาแพงๆเดี๋ยวหน้าจะแห้งหมดแรงโรยรา คำว่าพอดีอยู่ที่พอใจ อะไรอะไรอย่าไปเสาะหา ถ้าเราพอใจถึงไร้ราคาก็มีคุณค่าน่าหยิบน่ามอง คำว่าพอดีอยู่ที่พอควร มันเยอะไปหรือยัง มันควรที่จะเปิดเติมใหม่ไหม มันขาดไปไหม ควรจะเติมหรือยัง คำว่าพอดีอยู่ที่พอควรคิดให้ถี่ถ้วน ก่อนซื้อข้าวของ อย่ามีตัณหาเพียงแค่ตามองเครื่องเพชรเครื่องทองอย่ามองดูมัน คำว่าพอดีอยู่ที่พอใช้ มันพอใช้หรือยัง ถ้าเกินมันก็เป็นสิ่งที่เหลือน่าเสียดาย ถ้าขาดไม่หามาก็เสียหาย คำว่าพอดีอยู่ที่พอใช้ประหยัดเงินไว้ในยามคับขัน จากบาทค่อยๆเป็นร้อยเป็นพันคงเหลือคงมั่นประกันชีวิต คำว่าพอดีอยู่ที่พอเพียงต้องรู้จักเลี่ยงจ่ายจับทรัพย์สิน พอเพียงลงทุนหนุนการทำกินพอเลี้ยงชีวิตตลอดชีวา ก็ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย นำไปใคร่ครวญพิจารณาคำว่าพอดี และท่านก็จะอยู่อย่างดีมีความสุข